ย้อนกลับไปดูที่คลัสเตอร์หนึ่งที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุกรุ่นมากๆเลย
ค่ะ
คือเรื่องของบ่อนพนันนะฮะหลังจากที่เราเห็นภาพหรือว่าไปจับได้จับได้จับได้
อืม ค่ะ
จับได้แต่ตัวสถานที่อ่ะไม่ค่อยเห็นจับได้ตัวคนสักเท่าไหร่
ไม่เจอเลยค่ะ
นั่นน่ะสินะครับล่าสุดเนี่ยทางด้านจเรตำรวจแห่งชาติเนี่ยถูกผู้สื่อข่าวถามอีกรอบหนึ่งละเพราะอะไรรู้ไหมฮะมันมีไทม์ไลน์ของผู้ป่วยที่สมุทรปราการบอกว่าติดมาจากบ่อนที่เทพารักษ์อ๋อคราวนี้ล่ะก็เลยต้องไปถามท่านนี้ครับพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติท่านก็บอกอย่างนี้นะว่าคือที่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ยนะครับตัวคณะกรรมการเนี่ยมีเวลาในการทำงานหกสิบวันก็จะเรียกผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเข้ามาสอบสวนถ้าพบว่ามีความผิดจริงยังไงไม่ละเว้นลงโทษอยู่แล้วไม่มีทางหนีไปได้หรอกยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายส่วนเรื่องที่ผู้สื่อข่าวสงสัยว่านี่มันตอกย้ำอีกแล้วว่ากทมยังคงมีบ่อนอยู่เพราะว่าผู้หญิงที่เขาติดเชื้อเป็นรายที่สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยนะ อของกทมเนี่ยเขามีไทม์ไลน์ว่าไปบ่อนการพนันเทพารักษ์ที่สมุทรปราการนะขออภัยทีนี้พอวันที่ สิบห้า สิบหก ธันวาคมเนี่ยไทม์ไลน์ของเขาคือ สิบห้า สิบหก ธันวาเนี่ยเขาไปบ่อนเทพารักษ์ที่สมุทรปราการแล้วอย่างนี้จะไปตรวจสอบไหมว่าบ่อนเทพารักษ์นี่มันยังเปิดอยู่หรือเปล่าท่านจเรตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าเร่งดำเนินการตรวจสอบอยู่เดี๋ยวถ้าจริงก็จะตั้งกรรมการสอบขึ้นมาเหมือนกับท้องที่อื่นที่เคยผ่านมานั่นแหละก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานว่าเจอบ่อนในท้องที่ไหนเพิ่มเติมนะถ้าใครมีเบาะแสก็ให้แจ้งมาครับ
อืม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ